มามาหน่อย
มามาฮะ
แบ่งแล้วจะได้อ่าน
จับแมงนูนจับแมงนูน
มาประจำเลย
รอเวลาจับแมงนูนครับเดี๋ยวเดี๋ยว ติดตามดู ยังไม่ได้เวลาลง รอแป๊บ เริ่มลงครับ เริ่มลงแล้ว ตัวโตเป็นแมงมุมตัวโต จะบินลงมาเขาไปหากินแล้วก็จะบินลงมามาลงรูเขา ตัวโตนะครับ เริ่มลง เริ่มลงมา เราจับเขาจะมาจับต้นไม้ แล้วก็เก็บเอา เห็นไหม ไหน ตอนนี้เพิ่งลงนะครับเพิ่งเริ่มลง ถ้าเขาลงจริงๆก็ลงเยอะกว่านี้ ดู ตัวเบลอ ลงครับเริ่มลงแล้ว นี่นี่ เราต้องจับให้ไวนะครับมันมีเวลาจับแค่ยี่สิบสามสิบนาที เขาก็จะลงรูเขา จะมาจับที่ ต้นไม้ แล้วก็ลงรู กำลังมาครับ เราไปจับ ตัวนี้เราจับใส่ถุงแล้ว เราต้องจับให้ไวนะครับ มันก็จะมาจับ เราเกาะอยู่ต้นไม้แบบนี้ แล้วก็จับ ปึ๊บไหน เริ่มหมดละ แค่ฟ้าสางก็เริ่มหมดแล้วครับ ดู ไม่มีเกาะตามต้นไม้ละ เสียงจักรจั่นร้องเลยนี่ มันใช้เวลาจับแค่แป๊บเดียวเองนะครับ เราไม่ได้มีเวลาจับนาน เขาลงมากรอบแป๊บเดียวเขาก็ลง รูของเขา เดี๋ยวไปดูกันได้เยอะไหม ผลงานวันนี้ครับ เย้ได้ทอดอยู่ได้ทอดอยู่
นี่แม่ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้องครับเดี๋ยวมันหมดหมดน้ำมันก็บ่มีแล้วเด้นี่ เดี๋ยวมันวางไข่แล้วมันก็ตาย เบิ่งเบิ่ง อ่านว่า เก็บเอาน้ำต้นไม้สิ มันจะลงมามันจะลงหูวางไข่นี่กำลังไข่ย้ำนี่ กำลังแซ่บ
ไป
พอได้ทอดอยู่ครับ มาคุ้มดอกหามัน <laughs>
เข้าไปหา
เขาจะหากิน วิถีชีวิตของ ชาวบ้านอย่างเรา นี่เขาแจ้งอะไรก็เหมือนแล้ว ลงหูหมดแล้วตัวใดทันก็ทันบ่ทันก็ ก็น้ำก็ลงแล้ว ปีหนึ่งมีเธอเดียวครับ หอดยามมัน ยามนั้นเหมือนยามกันก็บ่มีแล้วไปซ้ำนี่ละ